สวัสดีครับนะฮะก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับในช่องทีเด็ดอาร์เธอร์ VIP นะครับเราก็มาแบบนี้กันทุกวันนะครับในช่อง YouTube นะครับก็แน่นอนวันนี้เรามีฟุตบอล 3 คู่นะครับที่จะมาคัดสรรแล้วก็จะมาเลือกให้ทุกคนกันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าเรา 3 คู่วันนี้นะครับบอลเต็งของเรานะครับ6วันติดแล้วนะครับหน้าช่อง YouTube ของเรานะครับไปย้อนดูคลิปได้นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับฟังย้อนหลังฟังตอนนี้นะครับฝากนิดนึงครับทุกคนกดติดตามนะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการวิเคราะห์เลยนะครับคู่แรกวันนี้ครับนะฮะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยว spoil ก่อนกาลาตาสลายโคเปเฮเกนกันซิลิสเบดาบิกนะครับแล้วก็รอบดึกก็จะเป็น อาร์เซนอลนะครับกับโมนาโกนะครับก็จะวิเคราะห์ด้วยกัน3คู่นะครับ ไปดูคู่แรกก่อนนะครับคู่แรกนะครับเป็นคู่ระหว่างโคเปเฮเกนนะครับกับเบดาบิกนะครับซึ่งเลขนี้เป็นเลข2นะครับในเกมแรกนะครับโคเปเฮเกนนะครับนำมาแล้ว2ประตูนะครับมีในมืออยู่2ประตูเลยนะครับไปดูตรงนี้นิดหนึ่งครับฟอร์มการเล่นนะครับเจอกันทีไรนะครับเป็นทางโคเปเฮเกนที่ดีกว่าเสมอมานะครับโคเปเฮเกนนะครับประสบการณ์รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟรอบแบ่งกลุ่มนั้นเยอะกว่าเบดาบิกมากๆนะครับเบดาบิกก็เพิ่งเข้ามาแหละนะครับได้ปี2ปีเองนะครับก็ถือว่าประสบการณ์รายการนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ โคเปเฮเกนครับในรายการนี้พวกเขาแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับในรอบเพย์ออฟแล้วก็ไปถึงรอบแบ่งกลุ่มแรกๆนะครับก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับผลงานยังยอดเยี่ยมเสมอมานะครับเกมรุกยังทำได้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับไม่พลาดแล้วก็ไม่ค่อยแพ้สักเท่าไหร่นะครับแต่เกมรับยังเสียประตูทุกเมื่อนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเบรดาบิกครับนะรอบเพย์ออฟพวกเขาทำได้ดีมากนะครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับโอ้โหทุกคนดูครับผลงานยอดเยี่ยมมานะครับในรอบเพย์ออฟนะครับแต่ผมมองว่าวันนี้นะครับเบรดาบิกนะครับมาได้แค่นี้แหละครับ มาได้แค่นี้แหละครับนะฮะเอาจริงๆครับเบดาบิกกับโคเปเฮเกนบอลคนละเกรดนะครับความเข้มข้นการแข่งขันในลีกเนี่ยแตกต่างกันเยอะมากๆนะครับผมเชื่อว่าวันนี้โคเปเฮเกนนะครับจะตอกฝาโลงอีก1นัดนะครับซัดไปอย่างน้อย2ประตูแน่นอนนะครับคู่แรกไปต่อโคเปเฮเกนนะครับเป็นสเต็ป1ครับ คู่ที่2นะครับกาลาตาสลายกับซันกิลิสนะครับจะมองว่าต่อแพงเกินไปไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับราคาจากลูกครึ่งควบ2ไหลขึ้นมาเป็น2ลูกควบนะครับสูงต่ำจาก3ลูกไหลขึ้นมาเป็น3ลูกควบเหมือนกันนะครับในเลกแรกนะครับพวกเขาเสมอกัน 2-2 ในเกมที่กาลาตาสลายไปเยือนนะครับก็วันนี้ถือว่าต่อ2ลูกควบนี่ถือว่าเยอะไหมนะครับถ้าคุณมองเกมแรกมัน 2-2 เกมนี้มันต่อแพงมากนะ มันต่อแพงมากนะแต่มันต้องเอาครับกาลามันต้องเอานะครับกาลาประสบการณ์รายการนี้มากกว่าซันกิลิสไหนๆครับ นะครับรอบแบ่งกลุ่มนะครับได้ฟุกเข้ารอบลึกๆอยู่1ครั้งนะครับประสบการณ์รายการนี้พวกเขาเยอะมากนะครับในบ้านยังแข็งแกร่งแล้วก็ได้กองหน้าใหม่มานะครับมาโรอินคาดี้นะครับที่ยิงทุกนัดนะครับในลีกตุรกีนะครับต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับถือว่ามาเสริมเกมรุกได้ดีครับเพราะว่าพวกเขาต้องไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่งเกมนี้มีโอกาสชนะไหมมีโอกาสชนะนะครับอยู่ที่ว่าจะชนะกี่ประตูแค่นั้นเองครับ อยู่ที่ว่าชนะกี่ประตู นะครับซึ่งผมมองว่า นะครับทางซันกิลิสเองเนี่ยครับการมาเยือนซันกาลาซารายเนี่ยไม่ใช่งานง่ายตอนนี้ราคาไป2ลูกครึ่งนะครับ-7นะครับแล้วก็มี2ลูกควบด้วยนะครับเตะมุมเนี่ยต่อ5ลูกนะครับมันชัดเจนนะครับว่ากาลาซารายวันนี้บุกสนามบุกพับสนามบุกนะบุกหน้าเดียวแน่นอนนะครับอยู่ที่ว่าวันนี้จะมีกี่ประตูผมว่ามีแน่ครับ2ประตูรอแค่ประตู3แค่นั้น นะครับเพราะซันกิลิสครับเกมนอกบ้านคุณเห็นว่าเกมนอกบ้านพวกเขาก็ยอดเยี่ยมนะครับไม่ใช่ว่าหมูหมากาไก่ เนี่ยนะครับดูฮะผลงานยอดเยี่ยมนะครับไม่ใช่หมูหมากาไก่เกมที่แล้วเสมอมา 2-2 ด้วยนะครับแต่เป็นเกมในบ้านของซันกิลิสเองนะครับแต่ผมจะบอกว่าบอลถ้วยนะครับซันกิลิสเกมนอกบ้านไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมเชื่อว่ามีโอกาสนะครับที่พวกเขาจะพ่ายแพ้กาลาตาสลายขาดลอย นะครับวันนี้คู่ที่2นะครับขอเลือกต่อไปที่กาลาตาสลายนะครับในราคา2ลูกครึ่งครับ น้ำล้นล้น 1.1 นะครับ นะครับคู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่อาร์เซนอลนะครับกับโมนาโกช่วงเนี้ยฟุตบอลเล่นยากนะเอาตามตรงครับฟุตบอลเล่นค่อนข้างยากทั้งกระชับมิตรทั้งบอลรอบแบ่งกลุ่มรอบเพย์ออฟนะครับมันเล่นยากนะครับมันคาดการณ์ยากมากๆนะครับมันออกได้ทุกหน้าเลยนะครับอาร์เซนอลเป็นคู่สุดท้ายกับโมนาโกนะครับซึ่งถ้าเราไปดูผลงานการแข่งขันนะครับเมื่อวานนะครับผมบอกแล้วต่ำบาซ่านะครับเพราะว่ามันต้องเก็บตัวนักเตะเอาไว้นะครับไม่จัดเต็มนะครับเพราะว่าพวกเขาจะไปกับเตะ ไปเตะบอลลีกแล้วนะครับซึ่งนอนนะครับอีกไม่กี่วันเนี้ยนะครับจะเตะกับแมนซิตี้ นะครับคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับแชมป์ FA ใช่ไหมฮะแชมป์ชนแชมป์นี่ครับการมาเจอกับพวกเขาทั้งสองทีมบอกว่าไม่ใช่งานง่ายไหมเดือดดาลแน่นอนนะครับเหลือเวลาอีก4วันเองนะครับเหลือเวลาอีก4วันครับซึ่งวันนี้มีโอกาสมากนะครับที่อาร์เซนอลนะครับจะส่งสำรองแล้วก็ rotation ลงมาเจอกับโมนาโก นะครับมีโอกาสมากนะครับที่จะส่งสำรองแล้วก็ rotation นะครับการเจอกับโมนาโกนะครับเพราะว่าเกมหน้าเขาต้องไปเจอกับซิตี้นะครับแล้วก็เข้าสู่เกมลีกเกมนี้เป็นการเสี่ยงครับถ้าพวกเขาส่งตัวจริงลงมานะครับเป็นการเสี่ยงมากๆนะครับถ้าพวกเขาส่งตัวจริงลงมาแล้วดันเจ็บเนี่ย นะครับมันเจ็บและเจ็บนานนะครับซึ่งผมมองว่าเกมนี้มีโอกาสจะ rotation นะครับแล้วโมนาโกเจอกับ อาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหมันตึงมืออยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่งานง่ายและพวกเขาก็มีโอกาสพ่ายแพ้สูงมากนะครับนอนผลงานกระชับมิตรดีไหมผมว่ากระท่อนกระแท่นนะครับพวกเขา ยังไม่ลงตัวมากนักนะครับแต่ผมเชื่อว่าวันนี้การเจอกับโมนาโกครับถือว่าเดือดดาลนะครับมีโอกาสนะครับที่โมนาโกจะชนะได้นะครับเผลอๆเสมอได้นะครับคู่นี้นะครับไม่ต้องคิดนานครับเกมนี้จะบอกว่า โมนาโกกับอาร์เซนอลเนี่ย นะครับพวกเขาต้องเตะในลีกแล้วนะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ยิ่งนอนเนี่ยนะครับต้องมาเตะกับซิตี้นะครับอีก3วันนี้นะครับมีโอกาสมากที่วันนี้จะส่งสำรองลงมาผสมกับตัวจริงนะครับเผลอๆตัวจริงเนี่ยแค่แป๊บเดียวแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวสำรองลงมาเพื่อเตะกับซิตี้แล้วก็เข้าสู่บอลพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการนะครับมีโอกาสครับที่จะพ่ายแพ้แล้วก็ไม่ขาดนะครับขออนุญาตไปที่รองโมนาโกนะครับในราคา1ลูกครึ่งนะครับเป็นสเต็ป3ครับ โอเคเรียบร้อย3คู่มีอะไรบ้างเดี๋ยวสรุปกันอีกหนึ่งครั้ง นะครับใครที่มาแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะ3คู่มีอะไรบ้างนิดนึงครับทุกคนนิดนึงครับทุกคนใครที่เข้ามานะครับฟังย้อนหลังนะครับหรือฟังอยู่ตอนนี้นะครับฝากด้วยครับนะใครอยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับเงื่อนไขเดียวนะครับเพียงแค่ทุกท่านนะครับย้ายมาเล่นเว็บเดียวกันนะครับกับสมาชิก VIP ในกลุ่มนะครับอยู่ไปเลยตลอดชีพสมาชิกกว่า 15,000 ท่าน 14 กลุ่มตรงนี้ใหญ่ที่สุดในไทยในวงการฟุตบอลอันนี้กล้าพูดนะครับฝากด้วยครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมนะฮะ เนาะนิดนึงครับสรุปก่อนมีอะไรบ้างครับ คู่แรกนะครับสเต็ป3บวก5ดาวนะครับ โมนาโก รองในราคาลูกครึ่ง กาลาตาซาราย ต่อนะครับ2ลูกครึ่งต่อแพงเวอร์เวอร์เลยโคเปเฮเกน ต่อนะครับในราคา 1.5/2 นะครับแล้วก็ตรงนี้ข้างล่างนะครับใครที่ R88 นะครับ เข้ากลุ่ม VIP นะครับนะครับเข้ากลุ่ม VIP @the R88 นะครับฝากด้วยนะครับ3คู่มีอะไรบ้างรองโมนาโกต่อกาลาตาสลายทุกราคาแล้วก็ไปที่โคเปเฮเกนทุกราคาเช่นกันนะครับวันนี้ผมมองว่าเลข2นะครับเป็นอะไรที่ดุเดือดนะครับต้องการแต้มทั้งคู่ทั้งโคเปเฮเกนเองทั้งกาลาเองก็ด้วยนะครับซึ่งวันนี้กาลาหลังพิงฝาเกมในบ้านเขาแข็งแกร่งก็เสียประตูยากนะครับวันนี้กาลาต่อ2ลูกครึ่งน้ำล้นๆทุกราคาโคเปเฮเกน นะครับโมนาโกนะครับวันนี้บอลเต็ง5ดาวไปที่รองโมนาโกนะครับในราคาลูกครึ่งเป็นบอลเต็ง5ดาวครับ โอเคนะครับฝากเอาไว้3คู่ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP at the R88 ตรงนี้นะครับเงื่อนไขเดียว นะครับเล่นเว็บเดียวกันแล้วก็แน่นอนครับอย่างที่บอกไปนะครับกลุ่ม VIP ของเรามี14กลุ่ม VIP นะเพียงแค่ทุกท่านนะครับย้ายมาเล่นเว็บเดียวกันนะครับอยู่ไปเลยตลอดที่บอลสดยาวๆ นะครับสเต็ปยาวๆนะครับและก็สเต็ปสดเจอกันแน่นอนในกลุ่มเนาะนะครับแล้วตัว10ดาวนะครับเดี๋ยวลงให้ในกลุ่มเหมือนเดิมนะครับใครอยากเข้าตัว VIP 10 ดาวนะครับกด add มาด้านล่างนี้เนาะโอเคฝากเอาไว้3คู่แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับกับทีเด็ดอาเธอร์ VIP ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ